พระคาร์ดินัลใหม่ รวมทั้งพระคาร์ดินัลหลี่ง พระสังฆราชแห่งมิสซังปากเซ ลาว ช่วงนี้มีข่าวพระสันตะปาปาแต่งตั้งพระคาร์ดินัลใหม่ 5 องค์ ทำให้มีจำนวนพระคาร์ดินัลคงที่คือ 120 องค์ ที่สามารถเลือกและรับเลือกเป็นพระสันตะปาปาเมื่ออายุยังไม่ถึง 80 ปี. ตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายนปีนี้จะมีพระคาร์ดินัลจาก 62 ประเทศ พระสันตะปาปาฟรันซิสผลักดันให้แนวความคิดของพระสันตะปาปาเปาโลที่ 6 เป็นจริง คือจำนวนพระคาร์ดินัลในพระศาสนจักรเป็นสากลมากขึ้น ในปี 1978 จำนวนพระคาร์ดินัลที่เลือกพระสันตะปาปายอห์นปอลมาจาก 49 ประเทศ ในสมัยพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ปี 2005 พระคาร์ดินัลจาก 51 ประเทศ และพระคาร์ดินัลที่เลือกพระสันตะปาปาฟรันซิสมีจำนวน 47 ประเทศ กระนั้นก็ดีสำหรับพระสันตะปาปาฟรันซิสไม่ใช่เรื่องของจำนวนประเทศที่ต้องพิจารณา แต่เป็นประเทศที่ความเชื่อในวัฒนธรรมต่างๆ ที่ต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆ จากทั้งระบบการปกครอง ภัยสงคราม การอพยพย้ายถิ่นฐาน และอื่นๆ เราขอแสดงความยินดีกับพระคาร์ดินัลหลิง และภาวนาขอให้พระคุณเจ้าทำหน้าที่ให้คำปรึกษาแก่พระสันตะปาปาเพื่อความก้าวหน้าของพระศาสนจักรสากลและท้องถิ่น และท้องถิ่น พระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์